ผมรู กับสู่บ้าน จะมาได้ไหมอ่ะจะมาได้ไหม ดูตาสิมองจากตรงนี้ยังรู้ว่าเหลือกนะคะ เบิกตาขนาดนี้แมลงก็เข้าไปสิลูกเอ้ย เป็นกำลังใจให้อาชัยนะคะจะจะเข้าเส้นชัยได้ไหม พี่เคนที่ว่าพี่เคนจะไปช่วยคือไปอะไรให้กำลังใจอ่ะ ยกแข้งอืม ป้าตุ้ยเป็นกำลังใจให้อีกหนึ่ง เออป้าตุ้ย ป้าตุ้ยดึงเชือกแล้วป้าตุ้ย อะไรอเหรอ ติดกับเคนหรือไม่ติด อะไร อะไรโอ้ เหรอโอ้โห เอาทั้งแสบเล็กแสบใหญ่เลยนะ ใบบุญนี่โตไปก็ถ้าจะเป็นอย่างป้าตุ้ยนี่แหละ ก็เลยติดน้องเคนนะคะ โอ้พี่ขวัญก็ช่วยสุดฤทธิ์อ่ะ ค่ะเข้ามาได้แค่ปลายงวง <laughs> เอ็นดู ยกแข้ง เอายังไงดีเอายังไงดี มากินรีบมากินไผ่ใบไอ้สันไส้ เออจะได้ละ
ยกจี้แข่งมันข้ามมาจี้แข่งเลย
ไม่ชี้นำไม่ชี้นำเออ ยกได้ยกได้ จะก่ายหัวแล้วขาแต่ยังไม่ยอมข้าม
อาหารนะเนี่ย
โอ้นี่ ข้ามมาได้ด้วยอ้อยนักท่องเที่ยวเลยนะคะดูแล้ว ไม่ยอมยังไม่ยอมวางเท้า นี่อ่ะสาวบาท
จริงมาก แจกตอนไหน
จึงสิสามตุลาอีกเดือนกว่า อย่า <laughs> กองสัตว์ มาเรียบร้อยเก่งมากๆขอบคุณสำหรับอ้อยท่อนนั้นนะคะโหแสนชัยข้ามมาได้อย่าง ราบรื่น
ทุลักทุลัง
ทุลักทุลัง
โอ้ยไอ้มาแมงนี่มาตายเฮียแล้ว
นี่มาพร้อมเสียง เคาะไม้ โอ้โหดู ผมลู่เชียว
ฮะ
พกหวีด้วยนะผมยุ่งหมดเลย
เลย
กลับมาทันกินใบไผ่พอดี หิวมากโรงพยาบาลให้กินขนมอะไรบ้างทำไม
กินกล้วย
กินกล้วยอ่าช่วงนี้เขามีกล้วยใช่ไหม
ช่วงนี้มีกล้วย
เมื่อวานเอาข้าวโพด <laughs> ข้าวโพด
แต่ว่าคุ้มแสนนี่ไม่ได้กิน เพิ่นมาเพื่อกิน
คน เป็นเป็นญาติผู้ป่วยไม่ได้เป็นผู้ป่วยเขาก็เลยไม่ได้เสิร์ฟไงเออ
ปีนขึ้นตรงข้างหน้าน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อวานคมแสน เห็นเห็นข้างหน้าที่มุดทูไหมที่แบบขั้นสูงๆอ่ะมันปีนขึ้นสองข้างตันขึ้นเลย หมอหมอบอกว่า ถ้าเจ็บขามาหมอมีฉีดยาให้นะ <laughs> ดื้อซน
<laughs> อยากป่วยอยากอยู่โรงพยาบาลไง
ซน
โซนญาติผู้ป่วยโซน ยังไงนะเอาอีกทีไม่ได้ฟัง
บอกว่ามันปีนขึ้นอ่ะหมอบอกว่าถ้าเจ็บขามา จะไม่ฉีดยาให้
ปีนี้ตรงที่เขาเทียบกับรถรถบรรทุกกันนะอ๋อ
ใช่ไงอ่า ปีนขึ้นทั้งสองข้างขึ้น
สั้นแค่นี้คิดว่าจะปีนขึ้นเหรอนั้นน่ะเออเหอะ
ปีนขึ้นได้นะ
ได้ปะเมื่อวาน
ยาทายของใบบุญ
ได้ดิ
ปีนได้เหรอ
ได้ดิ
ขึ้นไปเลยเหรอ
เออนี่ไล่ลงไง
หรือว่าสองขาหน้าหรือไง
ขาหน้ากับนั้นขึ้นมันยกขาหลังแล้วนี่ไล่มันลงไง
อ่ะ โอ้ย
หมอว่าซนมากเลย
เออ
เจ็บขามาไม่ฉีดยาให้อ่ะ
เนี่ยจ้ะ
เออสุดท้ายบอกก็ฉีดให้อยู่ดีแหละถ้าเจ็บ
อืมเดี๋ยวมันขึ้นตาฟังแล้วนะ
เอ้ย ไปส่งน้องแต่อยากเป็นผู้ป่วยซะเองนะคะ
โอ้ยาถ่ายทำงาน ที่
โอ้โอ้ใบบุญเอาใบบุญเอาใบบุญ
ไอ้ขี้ดีๆอะ
ทำไม
เตียวขึ้นเตียวหล่องอยู่นะ
เขาต้องขยับเพื่อให้มันขับถ่ายสะดวก
ไม่ใช่มันจะเหยียบละ
แต่ละตัวดูสิโอ้โห
ใช่เลย
พี่เบิร์ดก็เล่นลม
เรียนแบบจะเรียนแบบพี่
เอาเรียนเรียนแบบเรียนแบบพี่เบิร์ดอืม
เรียนแบบ เรียนแบบธงชัยอะ
เรียนแบบธงชัย
แต่มันกิ่งนั่นน่ะ
เล่นลมเล่นฟ้าเล่นฝนไม่รู้จะดูใครแล้วตอนเนี้ย
ธงชัยก็เรียนแบบพะเยา
อ่ะเออเสร็จยัง ก็จะอึได้
เหยียบ
ลูกชายนี่ลูกชายคมแสน
ฝนตกหย่ำเลย
ไปสร้างวีรกรรมนะคะไปส่งน้องแต่ รู้สึกว่าอยากขึ้นที่สูงนะคะ ถ้าใครเคยไปโรงพยาบาลช้างจะเห็นนะคะเป็นจุดเทียบท่าระหว่างพื้นกับ ที่จอดรถบรรทุกนะคะเวลาที่นำช้างป่วยมาส่ง
ผมแสนน้ำมันจะย่อยแล้วนั่น
จะเป็นพื้นต่างระดับที่สูงมากๆแต่
เออเดี๋ยวมันยืนกับคอยกินนะ
คมแสนค่ะคมแสนเห็นขาสั้นๆแบบนี้ออตอตออตอตแบบนี้นะคะ
ดูขมับอะ
พยายามจะขึ้น
เฮ้ยฟังผมบอก
มันง่ายออกแล้ว
บริเวณตรงนั้นซึ่งขึ้นได้แล้ว
บอกบอกให้ฟังเลย
อืมมันง่ายใกล้ออกอ่ะพอตีไปสูบๆมันออก
แต่โดน แต่โดน
อ่า
มันง่ายเลยนะที่ไข่อะ
ดับฝันซะก่อนนะ
ไป
ใกล้ออกแล้วนั่น
มีการ คุณหมอขู่ไว้ว่าถ้าเจ็บนี้จะไม่ฉีดยาให้
แสนไซส์หลอดออกแล้วนั่น มันบวมๆมันเดี๋ยวพอสัก คิดเอา ขี้ไข่แง้ลงมา
แสบจริงแสบจริงๆ
มันไม่ใช่แบบเป็นน้ำมันน่ะ มันเป็นขี้ไข่หมดเลย
ตอน
สักหน่อย
นี่และน้องแสนชัยก็กลับมากินหญ้า
ครับผม
อาการเป็นยังไงบ้าง แสนชัย
มันมันแน่นอนจริง
ดีขึ้น ก็คือไม่ได้เอายามาหยอดเอง แต่ว่าต้องไปหยอดที่โรงพยาบาล
มันเคยฉีดยาเลย
ฉีดยา กันอะไร
การอักเสบ
อักเสบ
อักเสบ
อ๋อ
ยาหัวรอดน้อยเนี่ย
หลอดนะ <laughs> ก็ตัวน้อยก็หลอดน้อย
ข้างล่างข้างล่าง ยายต้องกินเป็นเวลามันมาหกโมงหกโมง ครับ คน ต้องไปปอนหกโมงก่อน
ๆอยู่ใกล้ๆกัน
ลูกกัน
อยู่ใกล้ๆกันไงมันเลยได้ยิน โอ้โหมันตามทุกช็อตอ่ะ
อะไรวะ
เดี๋ยวพูดว่าพอแล้วเนาะรถแนวอ่ะ
ใครก็หันก้นให้เราอะตอนเนี้ย
เฮีย
สามตัวหันก้นให้หมด
เออ ถ้าไปอยู่ตรงนู้นก็หันก้นไปทางนู้นอีกแหละ
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวกลับมาล่ะ
เราได้เห็นนักท่องเที่ยวไง หัน
มาเร็ว
ให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูปอยู่
มา อ่ะ มาเร็ว เฮ้ มาลึกหลวงมาเนี่ย
<laughs> ลึกหลวง ตัวไม่หลวงนะแต่ลึกหลวงขนาด
เอา มาเร็ว
ตัวจ่อยใช่ โอ้
เรียกรถทุกกรณี
สตรอเบอรี่หล่นจากฟ้า
เฮ้ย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 
อะไรอะ ตุ้ยนุ้ยเหรอ
ตื้อหรอตื้อ
อ่ะเดี๋ยวน้องแสนชัยซะหน่อย ผมลู่ แสนชัย
ผมใช้ลูกพ่อเลย
สงสัยลูกพ่อ
เอาว่ามันโดนกังวันนี้ให้บอกใครไปบอกมันมันแล้วมันโดนกังคอมันก็บอกใครเข้าถูกไหม
มันที่โดนกังแฮม
โดนกังแหมมันบอกใครไปล่ะ
คนขวาก็
โดนหัว
สมศรีเอ๊พี่ตั้มไม่มาน่าจะไม่มานะคะ
เออ ไปรับโดน
เห็นว่าพี่ตั้มพา
เนี่ยเสียแล้วว่าจะถึงโรงพยาบาล
แฟนไป โรงพยาบาล
ลูดึงเงินซื้อๆอ่ะ
<laughs> หลุดถอยแล้วนั่นน่ะ
ห้าวไปนะครับเดินไปดึงเอา
เหรอ
มันให้ลาบเดี๋ยวกังคอกังขามันน่ะ
ใช่ผมแสกกลาง
เอาตีกังอย่างนี้
ถ้าฉีดยานี่มันยังดิ้น
แสนชัยนี่เป็นช้างที่ผมยาว ขนตัวยาวมาก
กังน่ะเอ้ยผมจับอยู่หน้าหนูเขาบอกกัง
สีขาวด้วย
ไปหมุนทุกอาวุธแล้ว
เป็นยัง เอาจับไว้นั่นอยู่เป็นยังไม่กังมันหนังดิ้น
ไอ้นี่เป็นผีที่เขาเอา
กระเลียง
ฮะ
เงายังชนะหมดเลย
เป็นผีออกละ
นี่
น่องเนี่ย
กระเลียงเงายัง
ว่ามันออกไปหมด
เห็น
หลงน้ำแล้ว
เก่งนะ เห็นบอกกระเลียงเงาชนะหมดเลย บางสีเน็ตเด้อ
หนูอย่าเหลือกตาเยอะลูกแมลงเข้า
ยังไม่ก็ กระเลียงเงินกัน
ไปเงิน
<laughs> ต้องคอยเตือนแสนชัย
เงา
อืม เออบางนี้เน็ตเด้อ เด้อลงลงมันนั่น
มันนิสัยมันดีมันเขาว่ามันเปลี่ยนไปจากนักหน่อยมันเป็นเริ่มยา
โอ้ใครเคี้ยวอะไรกรอบเชียว
ดีมันกลับมามันกลับมากันอยู่
เขาพร้อมไม่อยู่
ที่มันสองไฟมาละ
โอ้โหไม่ได้กินแค่ใบนะคะเดี๋ยวก่อนนะ
มันชื่ออีกเหรอ
เริ่มเริ่มเงินเรียนเนาะ
เป็นเลี้ยงนี่เป็นแมวไม่ใช่เหรอ
เนี่ยเรียนเนาะ
กินต้นไปด้วย
เนี่ยก็
แมว
เนี่ย
เอ่อมันโดนยาแล้วเหรอ
มันกลับมาแล้วเรียนดีแล้ว
แต่พวกเราโดนยาไปเฮ้อลูกพี่มันนั่นก็
ถึงหน้าสองไฟนะเห็นนอกสองไฟละ
ใช้มีเชื้อแมมมอสนะคะผมยาวขนยาว
เห็นไฟชนะเนาะ
มวยอ่ะ
ชนะนกบานิโรธ ถ้ามันตีสงบูจะเนี่ยไม่ต่อน้องสอบ
มีสงอย่างรถถังเลยเฮาน่ะ มันจะตายรถถังเลยเนาะ
สอบมันเป็น
บุกทะลุยอย่างเยอะเลย
อืมแหลกเลย เจ็บเป็นเจ็บตายเป็นตาย จ้ามันถึงมันมันคนดี
ดูมวยมันมาตาย
รอลุ้นว่าน้องเขาจะทำอะไร
มัน มวยเยอะแยะเยอะแยะหมูต่างๆหั่นก็ไม่เด็กนะ
เฮ้ยหันที่ปุ๊บยืนไอ้ล่ะ
นี่
ไอ้ไงหาล่ะ อยู่ในที่ ไอ้อยู่เนี่ยนางเอกกันเนี่ย
ว้ายสาวโบเขียว
เล็ก
เราจะเดินไปทางไหนได้อะทางนี้ขออนุญาต
มันลืมปิด
เลย
มันไล่รถแล้วมันลืมปิดกล้องไล่ว่า
ไปหาโบเขียวหน่อย นี
นี่เราหันเนี่ยหัน
่
หันกลับมาเนี่ยก็ต้อง
โอ้สวัสดีค่ะ
ไอ้น้องก็น้องเอาก็ไข่หมดเลย
สวัสดีสาวตุ้ย
ต้องหันลงมาได้แล้วมันนี่
วันนี้ สีผิวชัดเจนมากๆนะคะ สีสวยสด
อันนี้ยังไม่ชัด
นี่ยังไม่ชัดอีกเหรอ
เช้าไม่ได้ขับดีเพราะตอนเช้ายังไม่ได้ขับดีเขารีบลงมา
ตัวหรือวะ
อันนี้ไม่ต้องขัดแล้ว เพราะว่าสวยแล้วเนี่ย
นี่รู้กันดิ
เขารีบลงมารับแขกโรงแรม
รู้ปะ เจ้าน่ะ
สวยมาก โอ้โห เอียงเอียงให้เห็นโบ เอียงให้เห็นโบอ๋อกลัวเห็นไม่ชัด เอ็นดูผมนี่ <laughs> ผมที่เป็นจะงอยขึ้นมา อ๋อ ตุ้ย
ตีหนึ่งกลางสอง
ปะตุ้ยสวยมากค่ะปะตุ้ย
สามกว่า เจ้านี่แรงนี่ เจ้าสองอัน
ยืนเอียงให้เห็นโบชัดเจนนะคะ
แม่เขากำลังดูอยู่นี่ แม่ป้าตุ้ยอ่ะ อาจารย์ไอ้ อาจารย์ตาย
พูดเก่งอะไรก็เริ่มพูดกับเขา
ตายที่สอนอาจารย์เก่งอาจารย์สอนอยู่
เขาพูด ลง กลางวัน
ครู
เพราะแค่มือละใช่ไหม
ราชภัฏ บ้านสมเด็จไง บ้านสมเด็จเจ้าพระยานะ
เดินไปตรงนี้นะพี่
ได้ได้ไปเลยเดินไปไหนก็ได้ ไม่ตื้อ ระวังระวังหน่อยเดินเนี่ย
อืม
เดินจงมาเนี่ย เดินมาให้แล้ววะ
เอ๊ะ แอบแอบ เออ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  ติดกิฟต์ค่ะ ฝนตกก็ไม่เว้นนะคะ